จะเอาเลย
อ่ากับมันเผายักษ์มาดูมัน
ในขนมมันที่แยกอันตาอะไร
โอ
เผายักษ์นะครับ
อันตาเวี
้
ในสวน
ยยานอันที่วานอน
จัมโบ้จัมโบ้
ครับ
เออ
จัมโบ้จัมโบ้ประมาณจักโล
ตาอีกไอ้เจ๊กตา
ว่ามันสองโลกว่าเด้อ
เอาไว้แนวบ่หัวนี่ได้ไดเหรอ
<laughs>
เอาไว้แนวบ่ได้ไดหัวตัวนี้
ไปให้เนี่ยเลยเจ๊ใส่อ้อยเจ็บอ้อย
มาชมสวนมันแก้วยักษ์ค่ะ มันเผายักษ์ค่ะมันนี่
เจอละไอ้ซุกไม่โวไปเออละฮีเกียละเบอร์ไหน
มันเผายักษ์ค่ะพี่น้อง
เปิดสมัครเตอะกล่องเข่าวินมึง
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพียวมาเยี่ยมสวน มันเผามันแก้วนะคะ อยู่ กุสุมานบ้านเฮาค่ะ กุสุมานบ้านเฮาก็มีสวนอี มันเผามันแก้วเลยเด้อบ่ต้องว่าไปฮอดเอพระธาตุพนมแล้วนะคะ บ่ต้องไปฮอดนครพนมค่ะ กุสุมานก็มีขายค่ะท่านผู้ชม เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ขุดเอาเองเลย นี่นะคะ แต่ละหัว อันนี้ก็เป็นคุณลุงค่ะ คุณลุงเพิ่นขุดเอาเองเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่นบอกว่า ขุดเอาเองเลยตามใจเพิ่นว่านี่นะคะ แต่ละหน่วย แน่เท่าจู้จะได้ลง
นี่เนี่ย
บอกไอ้ แฟนแล้วมาแล้ว โอ้นี่เนาะหมากเนาะ หมากเลยกินส้มเซฟด้วยหมากเลยก็ได้เนาะ กินตำใส่หัวสะไคร้ นี่ค่ะ
เออละ ว่าที่ไม่เจอก็บุ้งกว่าสิ ทำกับเยี่ยมาละกว่า ช่วยดู
สวยขุดซอย
ก็อ้อก็อ้อมาละว่าที่บ้านก็รู้มาแล้ว
จุเจอจุเจอ
วันที่ยี่สิบเก้าก็จะอุ่นไม่มาลอยดู
โอ้เสียดายเนาะพี่เนาะถ้ามีโรงทานหรือซื้อไปทำโรงทานนี่ คนละสองจุกสองจุกสองจุก บางทีขุดค่ะ ที่ขุด ต้องงัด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 ดินนะคะ ระวังถือหัวมันค่ะ
กลางดูอันอะไร ดูไปง่ายเลย ฮะ ว่าท่อจะแบะหนึ่งมีที่ใส่ เออ ว่าเลยขึ้นไปแบะเออชวนนะเออหนึ่งป่า วกอ้อยอะไร
เพื่อสิคุดก็กินจนอิ่ม
กินนั่นฮะ
กินจนอิ่ม <laughs> กินจนอิ่ม นี่ค่ะ งัดนะคะ วิธีขุดเขางัดแบบนี้เลยค่ะ งัดเลยงัดเลยงัดเลยค่ะ งัดง่ายค่ะ ดินเล่าวกับบ่แม่นว่าดินนะคะเนาะบ่แม่นว่าดินทรายเด้เนาะ
ยายก็บอกดินหิน
เออ เออ อ่าแม่นว่ากระแตก
หัวใหญ่กว่านี้นะ
อ่าแม่กระแตกจั่วอีก
หัวใหญ่กว่านี้
พอแป๊บเดียวขอขุด
โอ้
นี่ค่ะ ไปแล้วหนึ่งเข่งนะคะ
ไม่ก็เพียอะไรในเปอะอะไร เพียอะไรเจ็บเปอะอะไรหัวที่กินซ้ำอะไร
ดูวิธีขุดนะคะ ดูค่ะงัด จูจะไหมยาย
เอออะไรตะบนที่ยี่สามจะไปอีกนะอะไรอะไรตะบนอ่ะยีน
ติมาติ
ติดเตียกอะไรตะบนครบรอบไปเท่ายี่ตัวเท่าระวังยี่ตัว
ติอ่างไงเย
อืม
ฮะ
เอออยู่ห้าเนี่ยมันก็ต้องยี่สิบหกอะไรเกี่ยวว่าทาง
โอ้ นั่งก็ไม่จุฮิกับมานั่ง
นะเราโอ้ยเรา
ในได้เจ้งปอมะไหน
อะไรอยู่บ้านนอน
วานอน โอ้วานอนสกลให้ตู้ เนี่ยค่ะจากวานอนนะคะมาซื้อนี่ บ่ต้องไปฮอดธาตุพนมแล้วค่ะอยู่กุสมานก็มีเด้อพี่น้อง มันเผามันแก้วนี่ ตัวอีเบะแทงเงาแต่วานอนมันต้องไปอีกเป็นแหละนี่
ให้กับงึกแต่กูที่บ้านเนี่ยให้กับงึกแต่คนม่วง
ฮะเบนต้องไปจ้องเปลี่ยไป
เดี๋ยวยังเสียที่นี่ใครเนี่ย
โอ้เจียติ เจียติกกม่วงไหน ติร้านค้าดงยายไหนเนาะ
ใช่ใช่ตรงใหญ่หมด
เจ้าของเนี่ยเขาเต็มเครื่องเหรอวะ ก็ไปไอ้ ในไอ้หรือไอ้จิตไหน
ใหญ่แล้ว
เอาตะปันเอาปะต้าเหรอวะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เออเนาะ มันแตกมันอันนั้นเลยเนาะพี่เนาะทำมันอันนั้นเนาะ
โอ้มันขึ้นหัวก็แตกแล้ว
มันจะแตกนะคะแตกร้าวเลยนะคะมึง มันจะแตกร้าวเลย ขึ้นหัวนะ ขุดง่ายอยู่นะคะ แต่ก็ใส่แรงใส่พลังอยู่
ผมน่ะถ่าย ถ่ายทัวร์เลยเป็นคุด
<laughs>
พิเศษเลยหันให้
เออ
สองคนเสียหันคนละสามกิโลให้เลย
<laughs>
ลง ยูทูบ เด้ค่าโฆษณาพวก
จนแตกนะคะเบิ่งนี่ เบิ่งค่ะเบิ่งหอยค่ะเบิ่งหอยแม่เปียวสิพาเบิ่งหอยถ้ามันหัวใหญ่มันสิแตกเลย สังเกตค่ะนี่ค่ะ แตกแบบนี้
บ่ใหญ่เพิ่นก็แตก
เออ เราเฮ็ดเอง ขนาดนึงหันจักอันนั้น จักจักจักลุมเราเฮ็ดเราปลูกเนี่ย
สี่แถวห้าแถวสี่แถว
สี่แถว เนี่ยขุดนิดเดียวสิได้เลยเนาะพี่เนาะห้าสิบเนาะ ขุดนิดเดียวได้เลยถ้าเป็นเบิ่งแค่เม็ดกว่าๆขายแม่นี่ได้เงินขายมันเผามันแก้วเนี่ย แน่นอนเราปลูก เราเพิ่งหมดไปซองซองสามขนาดนะคะเบิ่งเนี่ย เพิ่งขุดไป สี่ขนาดค่ะ ขนาดตัวนี้ก็ยังบ่หมดค่ะขนาดที่ไม่เพียวขุดนี่ยังบ่หมดนะคะนี่ เงินนี่น่าจะเติบอยู่เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะน้ำหนักเยอะค่ะท่านผู้ชม น้ำหนักหลายแต่เดี๋ยวไม่เพียวก็สิถามเพิ่นว่า ปล่อยน้ำหันอาทิตย์ละจักจักมื้อ ต่อขนาดหนึ่งนี่ค่ะต่อแปลงหนึ่งนี่ ปลูกในใดอันนั้นในใด เพิ่นสิคิดที่อยู่บอกความรู้การปลูกเอ มันเผามันแกวเนี่ยค่ะเดี๋ยวสิถามเพิ่นแม่เพียวสิสัมภาษณ์เพิ่นค่ะ แม่เพียวก็มา ลองอี ขุดก่อน เป็นเอ มันแก้วบุฟเฟ่ค่ะขุดเอาเอง <laughs> มาซื้อถึงสวน <coughs> อันนี้ก็เป็นหมากเพิ่นค่ะ หมากเพิ่นนี่ก็น่าจะ มันอ่อนๆน่าจะกินกับตำเมี่ยงตะไคร้ได้ด้วยนี่เนาะ นี่น่าจะกินได้นะ ถ้าปล่อยไว้นานมันก็เสียนั่นแหละเนาะ ถ้าก่อนเกินกำหนดเนาะ
เก๋เลยนะ
มันก็แก่แล้วมันก็บ่แซ่บมันก็ออกน้อยบ่ยักเนาะ
เป็นเจ้า
เนาะ มันก็สีเป็นเส้นเป็นอย่างแบบนั้นเนาะ อืมดอกก็เป็นดอกสีม่วงนะคะดอกเพิ่นก็ดอกสีม่วงๆค่ะคือดอกเอ คือดอกเออันนั้นเนี่ยค่ะดอกเอมักถั่วเฮาเนี่ยเหรอคะมักถั่วมักแตงคล้ายๆแบบนั้นค่ะพี่น้องแม่เนี่ย ดอก โอ้ได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์ ยกล่องนะคือยกล่องคือยกล่องคือว่ายกล่องให้หัวมันโตดิเห็นไหมพี่เนาะ ความหมายคือยกล่องเนี่ย ที่เราให้ขุดทางพุ่นเพราะว่าทางพุ่นมันทางนี้มันยังน้อยอยู่มั้งหรือว่าเราบัวแห่นั่นบอก ทางนี้มันหัวมันยังน้อยมันยังไม่โตเต็มที่บอก ให้ขุดทางนั้น นี่นะคะ จุกหนึ่งพวงหนึ่งค่ะ ค่ะพอ